โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ JPChannel วันนี้เราอยู่กับร้าน Sushi Blox นะครับโอเคก็เขาก็มาสปอนเซอร์ผมเองนะครับ ก็ร้านนี้นะครับผมเป็นร้านรับฟาร์ม มีรับฟาร์มแล้วก็บริการกด game pass ของ Blox Fruits แล้วก็ map All Star นะครับกดเพชรนะครับผมโอเคแล้วก็กดแบบกดทุกอย่างเลยนะก็กดผลมีกดผลแล้วก็บริการรับทำผลตื่นนะครับ ก็บริการกดผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ rate 8นะครับผม rate 8ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากได้ผลอะไรก็บอกเขาไปนะครับ ว่ามากด game pass ก็ทักเข้าไปได้นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเค ก็ผลไฟ100 บาทใช้เงินม่วงอะไรเนี่ยก็ ประมาณนี้เลยนะครับเขาจะแบบว่าแบบทับรับทำผลตื้อนะก็คือประมาณนี้เลยก็ราคาก็นี่เลยนะครับโอเคก็ต่อไปก็บริการกด EXP แล้วก็ Fragment ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กด Fragment แล้วก็ EXP นะครับโอเคเดี๋ยวเราอันนี้ก็บริการกด game pass นะเฮ้ยโคตรคุ้มเลยนะร้านอื่นอ่ะจะเป็นประมาณ 45 55ร้านนี้ 40 บาทพี่ว่าคุ้มนะเว้ย โคตรคุ้มอ่ะแบบเหมือนถูกกว่ากัน 5 บาทแต่ว่ามันคุ้มนะร้านนี้คุ้มจริง rate 8เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรากดอันต่อไปเลย ก็บริการฟาร์ม Blox Fruits ก็ประมาณนี้นะครับอ่านกันเลเวล1ถึง705เวลต่อ1บาทก็คือ5เวลต่อ1บาทนะครับผมก็ ก็อันนี้ก็เวล เลเวล700ถึง1,525 บาทก็4เวลต่อ1บาทโอเคก็ถือว่าคุ้มนะครับผมทุกอย่างในการจ้างฟาร์มขั้นต่ำก็จ้าง20 บาทก็อ่านกันด้วยนะครับก่อนจะจ้างฟาร์มโอเคก็จะมีฟาร์ม mastery ฟาร์มทุกอย่างเอาง่ายๆร้าน Sushi Blox นะครับก็จะเป็นประมาณนี้โอเคอันนี้ก็กดผลกดเพจ All Star นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นคร่าวๆนะครับผมน่าจะเขาน่าจะ รับฟาร์มน่าจะประมาณหลาย map อยู่ครับก็ทักไปได้นะครับอยากสนใจ map ไหนก็มี Blox Fruits แล้วก็รับกดผล Blox Fruits แล้วก็พวกเกมเพจ All Star ด้วยนะครับแล้วก็ มีแบบอย่างอื่นด้วยนะครับรับฟาร์มอะไรเงี้ยก็สนใจก็ทักไปได้นะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยนะครับผมร้าน Sushi Blox นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับบ๊ายบายครับผม